ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปลาปาก ขอนำเสนอการประเมินคัดเลือกองค์กรนักศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอ ที่มีผลการดำเนินงานดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2566 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปลาปาก สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดนครพนม สถานที่ตั้ง เลขที่ 193 หมู่ 1 ตำบลปลาปาก อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนม ผู้บริหารสถานศึกษา นายสมภารแน่นอุดร ครูที่ปรึกษาองค์กรนักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปลาปาก นายภูลสวัสดิ์คำถา ประธานคณะกรรมการองค์กรนักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปลาปาก นางนิพาพรผ่านเมือง องค์ประกอบที่ 1 การบริหารองค์กรนักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปลาปาก ได้ประชุมจัดทำแผนงานโครงการ ส่งเสริมองค์กรนักศึกษา โดยความเห็นชอบจากครูที่ปรึกษา และผู้บริหารสถานศึกษา และได้แต่งตั้งคณะกรรมการองค์กรนักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปลาปาก ทั้ง 8 ตำบล ตำบลละ 1 คน รวม 8 คน และศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปลาปาก ได้จัดกิจกรรมโครงการเสริมสร้างศักยภาพ การดำเนินงานองค์กรนักศึกษาอย่างมีคุณภาพ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปลาปาก ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 และได้สรุปผลการดำเนินงานทุกโครงการ องค์ประกอบที่ 2 กิจกรรมช่วยเหลือนักศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ให้มีพัฒนาการเรียนรู้และจบการศึกษาตามโครงสร้างของหลักสูตรอย่างมีคุณภาพ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปลาปาก ได้จัดกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือผู้เรียน ให้มีความรู้ด้านวิชาการ เพื่อให้จบการศึกษาตามหลักสูตรอย่างมีคุณภาพ โดยมีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานขององค์กรนักศึกษา เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม อาทิเช่น โครงการพัฒนาการเรียนรู้ในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสอบปลายภาคเรียนที่ 1 ประจำปี 2566 ทั้งนี้คณะกรรมการองค์กรนักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปลาปาก ได้มีส่วนร่วมในการให้คำปรึกษาแนะแนวให้กับกลุ่มนักศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปลาปากด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการประชาสัมพันธ์ การรับสมัครเรียน การพบกลุ่ม การจบการศึกษา และการแนะแนวการศึกษาต่อ และการสร้างอาชีพ ที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปลาปาก จัดตามความต้องการของคนในชุมชน ประกอบที่ 3 กิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนนักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ให้มีส่วนร่วมในการดำเนินงาน และการจัดกิจกรรมของหน่วยงานและสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปลาปาก ส่งเสริมให้องค์กรนักศึกษาได้เข้ามามีส่วนร่วม ในการสนับสนุนส่งเสริมในกิจกรรมโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โครงการเสริมสร้างทักษะชีวิตรู้เท่าทันพิษภัยยาเสพติด โครงการพัฒนาผู้เรียนส่งเสริมการพัฒนาทักษะชีวิต ป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา เพื่อให้นักศึกษาห่างไกลยาเสพติด และปฏิบัติตนให้เหมาะสม และการเข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมศาสนาด้านคุณธรรมจริยธรรม ประเพณีไทย โครงการสืบสานวัฒนธรรมแห่เทียนเข้าพรรษา เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมนักศึกษากศน. โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และกิจกรรมมุทิตาจิตงานเกษียณอายุราชการครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปลาปาก ทั้งนี้ องค์กรนักศึกษาได้เล็งเห็นถึงความปลอดภัยของนักศึกษา ซึ่งได้ร่วมกับศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปลาปาก จัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมการขับเคลื่อนเฝ้าระวังความปลอดภัยในสถานศึกษา นักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปลาปาก เพื่อเป็นการลดอุบัติเหตุทางน้ำ โดยให้มีการจัดทำโครงงานจากวัสดุเหลือใช้มาเป็นอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำ เป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ทั้งนี้ องค์กรนักศึกษายังมีส่วนร่วมในการเข้าร่วมกิจกรรมโครงการมหกรรมกีฬาต้านภัยยาเสพติด เพื่อส่งเสริมสุขภาพจิตที่ดี ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปลาปาก ร่วมกับองค์กรนักศึกษา ได้ร่วมจัดโครงการสร้างจิตสำนึกพลเมืองดี ตามวิถีประชาธิปไตยภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 เพื่อสร้างความเป็นพลเมืองที่ดีให้แก่นักศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ทุกคน จนทำให้มีอาสาสมัครกศน.ตามนโยบายของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ องค์ประกอบที่ 4 กิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนนักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ให้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม หรือเข้าร่วมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนและสังคม องค์กรนักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปลาปาก เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมจิตอาสา เพื่อบำเพ็ญประโยชน์ต่อชุมชน ไม่ว่าจะเป็นด้านภูมิปัญญาท้องถิ่น หรือการช่วยเหลือผู้ประสบภัย ซึ่งกิจกรรมดังกล่าว ยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างสถานศึกษา ชุมชนและสังคม การจัดกิจกรรมร่วมกับองค์กรในชุมชน องค์กรนักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปลาปาก มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมทุกครั้ง เช่น จังหวัดเคลื่อนที่ เป็นกิจกรรมที่องค์กรนักศึกษาและสถานศึกษา เข้าร่วมกิจกรรม เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ร่วมกับชุมชน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปลาปาก ร่วมกับองค์กรนักศึกษา นำความรู้ที่ได้ไปวางแผนพัฒนาชุมชนสังคม เช่น โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุข โครงการเสริมสร้างทักษะชีวิตรู้เท่าทันภัยยาเสพติด โครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายแกนนำครูกศน.
และอสม.สู่การเป็นนักสื่อสารสุขภาวะ นักศึกษาสุขภาวะการดูแลผู้สูงอายุ และลดละเลิกบุหรี่ จะเห็นได้ว่า ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปลาปาก มีส่วนร่วมกับคณะกรรมการองค์กรนักศึกษา เข้ามามีบทบาทในการร่วมกันคิด ร่วมกันวางแผน การทำงาน การจัดกิจกรรมโครงการต่างๆ โดยมีคำสั่งแต่งตั้งเป็นคณะทำงานร่วมกัน และมีการรายงานผลการดำเนินงานทุกโครงการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปลาปาก ขอจบการนำเสนอ การประเมินคัดเลือกองค์กรนักศึกษา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีผลการดำเนินงานดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2566 เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ